มาครับก็สวัสดีครับผมนะครับ Nell Foot Sell Froy นะครับ คลิปนี้ครับผมจะมา พามาทำเปลี่ยนรูปแบบ เปลี่ยนรูปแบบ เอ่อก็เรียกอะไรอะปกเกมของ Xbox สามหกศูนย์ แบบ rgh นะครับ เขาเรียกว่าอะไรรูปแบบการเลือกเกมอ่ะอันนี้เป็นรูปแบบสุดท้ายนะครับ มันเป็นรูปแบบแบบไงโชว์แผ่นนะครับ โชว์แบบแผ่นกล่องเลย นะครับรูปแบบนี้ก็จะดูทันสมัยหน่อยครับ ข้อเสียงรูปแบบนี้ก็คือ ปกมันจะบั๊กบั๊กหน่อย ถ้าไม่เปิดเน็ตนะครับ ปกมันจะไม่มี ถ้าเราลงเกมอะไรที่มันลงมาใหม่ๆอ่ะ นะครับ แต่อันนี้พวกนี้อันนี้มันที่มันมีปกเนี่ยเพราะว่าไฟล์มันเก่าแล้วครับ อ่ะอันนี้พวกไฟล์ใหม่ๆเนี่ยมันก็จะเป็นแบบนี้นะ คือต้องไปเปิดเน็ตแล้ว อัปเดตปกเอาเองนะครับเนี่ยเกมที่ผมลงมาใหม่ นะครับ ส่วนเกมอื่นก็อยู่เหมือนเดิมครับ เราไปพามาทำนะฮะ เอาละ เราเปลี่ยนรูปแบบได้นะเนี่ยตอนนี้เราเป็นแบบ โชว์แผ่นอยู่นะครับ โชว์แผ่นแบบ โชว์แบบเป็นแผ่นอยู่นะครับปกเข้าไปก็จะมีรูปอะไรเงี้ย แต่มันมีรูปแบบที่อาจจะเจ๋งกว่านี้ก็ได้นะสำหรับ สำหรับผมอันนี้มันเจ๋งสุดไง แต่สำหรับคุณเนี่ยอาจจะมีอันอื่นที่มันเจ๋งกว่านี้ก็ได้ อ่า ผมพามาดูอ่าให้คุณกดไปที่ตั้งค่านะครับใครเป็น rgh นะ นี่นะครับ กดนี่ปั๊บ ให้มาที่ content ครับ มานี่ เผื่อใครยังไม่รู้อ่ะนี่ครับ content แล้วเราก็มาเนี่ย game list นั่นแหละเขาเรียกว่า list เกมนะ เปลี่ยน list เกมนั่นเองนี่ครับ ตอนนี้ผมเป็น cover four นะ ผมจะเปลี่ยนให้มันเป็นแบบ คลาสสิกก่อนอะสมมติ นี่กดแค่ครั้งเดียว อันนี้ game list อันนี้ผมไม่รู้อ่ะ มันเป็น background สักอย่าง แต่ผมกดแล้วมันไม่ค่อยมีอะไรแตกต่างเท่าไหร่ ข้างล่างนะเนี่ย ที่แตกต่างจริงก็มีแต่เนี้ย list style เนี่ย ตอนนี้ผมเป็นเปลี่ยนคลาสสิกแล้ว เราไปดู list เกมที่เราจะเล่นเนาะ นี่นะ มันจะมาเป็น ทุกเกมที่ลงไปอ่ะอาจจะมีปกหมดเลย นี่ ไอ้ตรงเนี้ย ไอ้ตรงนี้ผมไม่รู้ มันจะมาตามเน็ตที่เราอัปเดตนะปก เกมที่เราลง ถ้าเป็นแบบเนี้ยแบบคลาสสิกเนี่ย มัน ปกตรงเนี้ย ไอ้ปกข้างซ้ายสุดเนี่ย มีแน่ๆนะครับ แต่ปกตรงเนี้ย อาจจะเป็นบางเกมนะครับ ถ้าใหม่ ถ้าเกมมันใหม่อยู่ก็อาจจะไม่มี เนี่ย เนี่ยผมจะไปเนี่ยเกมที่ผมเพิ่งลงมาใหม่ Payday เห็นไหม มันจะมีแต่ไอคอน แต่ปกแผ่นแบบเนี้ยไม่มี ต้องไปเปิดเน็ตอัปเดตเอาเอง ส่วนนี้ก็ไม่มีอยู่แล้ว นะครับ เป็นบางอันก็อาจจะไอคอนอาจจะไม่ค่อยมีนะครับ เนี่ย เดนสี่ไม่มีไอคอน แต่มีปก สำหรับใครที่ซีเรียส อยากแบบลงเกมไปไม่ค่อยมีปกเท่าไหร่ ลองเป็นคลาสสิกดู ปรับเป็นคลาสสิกดู นะครับ ถ้าของคุณเป็นแบบเป็นแบบไงเป็นแผ่นอยู่อะ นะ เป็นแบบแผ่นเกมอยู่อะ นี่ Revolution มีปกเฉยเลย นี่สำหรับผมมันคือปก <laughs> สองอันนี้ ถ้าอันอันเป็นเมื่อกี้ที่ผมเปลี่ยนเป็น list list ของแผ่นเกมอะแบบโชว์แผ่นเกมอะอันเนี้ยไม่มีปกเลย แต่อันเนี้ยเมื่อเมื่อคุณปรับเป็นคลาสสิกคุณจะเห็นไอคอนเว้ยนี่ไงอุ่นใจขึ้นแล้วเอ้ยเกมเรามีปกแล้วเว้ย ตรงนี้ไม่มีไม่เป็นไร อ้าวเกม เนี่ยนะมันจะมีปก แต่อันเนี้ย สำหรับคนอื่นอาจจะไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่เพราะว่าปกมันโชว์ได้ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ มาเราไปเปลี่ยนอันอื่นดู เผื่อจะมีอันที่มันเจ๋งกว่านี้มา นี่นะ พอเปลี่ยนอันที่สองอ่ะ ปั๊บนั่นอันที่สอง F F S D โฟร์ นี่นะ ตรงเนี้ยมีแน่นอนไอคอน ตรงนี้มีแน่นอนไอคอน ดูดิปกมันก็เหมือนอันเมื่อกี้แหละเพียงแต่ มันจะเอาแผ่นมาอยู่ข้างล่างนะ นี่นะ นี่นะครับวอลเปเปอร์จะอยู่ข้างหลังดูยิ่งใหญ่ แบบนี้อาจจะดีกว่านะสำหรับใครที่อยากเห็นวอลเปเปอร์ ปกเกมก็ เกมไม่ลงใหม่ๆมันก็ไม่มี <laughs> มันก็ไม่มีตามเดิม นะ มันมีชื่อไหมเหรอ แต่ไอคอนไปขึ้นตรงนี้แทนนะเหมือนคลาสสิกแหละเพียงแต่มันมันปรับเปลี่ยนกันนิดหน่อย นะ แต่ผมว่าแบบนี้เท่ก็เท่นะแต่ว่า ผมว่าผมลองใช้แบบนี้ดู <laughs> รู้สึกมันเท่ดีว่ะ ไปเปลี่ยนอีกอันนึงเอา The Marketplace อันนี้ถ้าจำได้มันจะเป็นแบบ อันนี้ก็เท่ อันนี้ก็เท่ อืม นี่นะ มันจะเอารูปแบบ mini mini wallpaper มาอยู่นี่ เกมที่เราลงอ่ะ แล้วภาพมันติดอ่ะ เนี่ย เอ้ย ผมว่าแบบเนี้ยเท่สุดละ แต่ว่า เป็นบางอันก็บั๊กนะครับ ถ้าเน็ตโหลดแบบไม่ทั่วถึง คืออันเนี้ยจากที่มันมีปกใน ในอีก list หนึ่งมา list นี้ไม่มีปกเฉย เนี่ย ปกตรงนี้ mini wallpaper มันไม่มีนะครับ แต่มันยังมีปกอยู่ ครับ นะ ไอเกมที่ลงใหม่ๆก็จะเป็นแบบเนี้ย ไม่มีอะไรเลย ดูดิ แบบนี้ก็เท่สุดแล้วผมว่า แต่ว่าปกมันจะวักๆหน่อย ไอปกตรงมินิเนี่ย mini wallpaper เนี่ย นะ โอเคนะครับ วันนี้เราก็เปลี่ยนเป็น <laughs> อันสุดท้าย อันสุดท้ายก็คืออันที่ผมใช้อยู่เนี่ย ตรงเนี้ย เนี่ย แม่กลับมาเหมือนเดิมแล้วอืม โอเคนะครับคลิปนี้ก็จบแล้วนะครับก็มาสอนเปลี่ยน list นะ list ในการเลือกเกมนะ มันมีทั้งหมดสี่ list นะครับผมใช้ list ที่สี่อยู่ สำหรับบางคนเนี่ยรู้ไม่รู้เปลี่ยนไม่เป็นไงอาจจะเป็นอยู่ list classic อยู่ก็ได้ <laughs> บางคนก็คลาสสิกบางคนก็ เอฟ เอส ดี อยู่อะไรเงี้ยบางคนก็ Market Place อยู่เออ บางคนก็เป็นแบบนี้อยู่แต่อาจจะอยากเปลี่ยนอันอื่นนะครับก็ทำตามคลิปนี้แล้วนะ สำหรับคลิปนี้นะ ผมเนี่ย Nell Foot Sell Froy ขอตัวลาไปก่อนแค่นี้นะสวัสดีครับไปละฝากกด sub กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ สวัสดีครับ